สบายดี เฮ็ดหยังเด้ นั่งลิ้นเนาะ
เป็นยังไงเนี่ย
ป้า ผู้เก็บถ่านเนาะ ก็มีเนาะ โอ้ <laughs> สบายดีแม่
สบายดี
มื้อใดบุญ มื้ออื่นบ่ มื้อฮื้อเนาะ
มื้ออื่น
ตั้ง
มื้อที่ 3 มันก็ตั้ง
เข้ามาจิ้น เข้ากองมาพกเห็ดแล้วนะ
<laughs>
ไปใส่มาใส่
โอ้ย มาแต่ไซบัวทองแม่ ว่าจะเดินข้างไปเรื่อยๆ
ๆ มาเที่ยวเหรอวะ
มาเที่ยวแม่นเลย
เออ
ก็หลังเด้อ โอ้ ถ่านเนาะ
ได้พอโทรศัพท์แล้วเป็นตาต่อกันไป
<laughs> เฮ็ดดังบ่เฮ็ดขายนี่
จ้า เฮ็ดดังได้เอ้ย
พอได้ดังเนาะ
เอาหยังกับเข้าเมื่อไหร่บ่เนี่ย
เออ เขาเบิ่งแต่ช่องเบ้าเต่งหันแล้วก็
เออ
อันนี้เด้
อ๋อ ข้อยละชื่อตุ้ย ตุ้ยมาพาเพลินสอง
โดย โดย
มาทางภูนากาย
โดย โดย ติดตามแล้วก็เห็น มันเย็นแล้วก็เก็บ
ประมาณจักเป๋าส่ำนี่
สองสามเป๋านี่แหละ
โอ้ย สองสามเป๋าเนาะ พอดีดังเนาะ
โดย ไปเที่ยวไปเรื่อยๆ เลยเนาะ
มาดูอยู่ได้
โดย
บ้านนี้ครั้งแรกเลยเข้ามา
มาแล้วมาบุญมื้ออื่น มื้อฮื้อ มื้อฮื้อ มื้อบุญนะ มื้ออื่น
วัดอยู่บ้านนี่บ่
โดย
โอ้ ไกลบ่วัดนี่
เข้าซอยหั่นแหละ
เข้าซอยนี่บ่
โดย แม่นนะ
โอ้
เข้าซอยในบ้านน่ะก็ยาวลงพุ้นนั่นแหละ
ยันว่าหลายคนซุ่มผาเดียวกินเหล้ากินเบียร์บ่แม่นเนาะ <laughs> นั่งซุ่มลิ้นเนาะ เออ
จักแล้วก็ซุ่มหลายแล้วเดี๋ยวนี้
เริ่มเนาะ เกียมเด้เนาะ เข้าบุญเนาะ
โดย
เกียมเฮ็ดบุญ เฮ็ดต้นเฮ็ดหยังแล้วเนาะ ซื้อเกลือหา เกลือแป้งนัว
ซื้อเกลือหันเวท แป้งนัว
เออ อยู่ไสเฮือนแม่
โอ้ อยู่ในพุ้น
อยู่ในบ้านพุ้นน่ะ
เออ อยู่ในบ้านพุ้นน่ะ
ไกลเติบเนาะ ย่างออกมาเนาะ
ไกลเติบ แคมวัดพุ้นแหละ
เข้านี้ออกทางนั้นก็ได้เจ้าเอ้ย
เข้านี่ออกพุ้นก็ได้ ทางอ่ะ
โอ้ สบายเนาะ
เออ สบาย
โค้งไปเลย
เออ อ้อมบ้านเลยนะ
<laughs> ได้สุเจ้านี่ ได้ลูกไผลูกเขยหมดแล้วบ่
ได้หมดแล้ว
ได้หมดแล้วนะ แม่บ่มีลูก
เอ้า แม่กระแดง
เป็นแม่กระแดงบ่ เอาลูกเขามาเลี้ยง
เออ เป็นแม่กระแดงเนาะ
ทำนี้
เออ
ก็ไปหาเงินได้จะเจ้าจะแจ้ปีนี้ฮะ ลูกอันแม่งใหญ่เพิ่นกะ
ได้ไฟได้เคยหมดแล้วเนาะ
อันนี้ได้มาเนาะมาเข้าเนาะเข้าฮะ
ไปใส่เด้นี่คือกระจอกกระยังนี่
อันนี้ฮะ
ไปหาอยู่หากินบ่
จะได้ ไอ้ถอนก็เห็นเลย
ไปศูนย์บ่
จิกษา
มาเบิ่งเนาะ
ไปจิกสารโอ
มาเบิ่งเนาะเขาจะเข้ากองฮะ
้ คือสิไกลตาเบิ่งเนาะไปจิกสารเนาะ
นี่นะทางทุ่งนานี่ได้
สาร
สารอยู่โซนอย่าง
โอ้
เอา
โหน่าเรามาขายกล้วยได้นี่ได้
ข้าวติ๊ก
คนละสอง
เขาช่วยใช้บุญ
หวี
<laughs> โอ
แต่
้
เขาช่วยใช้บุญของเขา
โอ
พันเลยวะแค่บอกอย่าง
้
ตรงนี้จะใช้
เราที่มุ่งมุ่งนั่นแหละเลยเจอจะปะปะ
เพิ่นขายวีละจักพันน่ะนี่
โอ้ขอชิวๆนะไม่ได้ขายไม่ได้นั้น
บ่ เออขอปั่นเนาะ
ปั่นเดียว
ปั่น
ปั่นได้บุญ
เขาเรียนแน่นั้นเลย
ไม่ได้ใช้ โทรศัพท์ละ
โอ้เราก็ได้บุญหลายแล้วนี่ยายได้
เฮ้ยเนาะเฮ้ย
เบ่งปัน
นี่แล้วมันไม่ได้ใช้
บ่ได้ก่อนบ้าน
บ้าน
งาม
บ้านบุญ
นี่นะ
เข้าห้องบ้านยังอันนี้
มาชมกันเด้อ
บ้านนากระทาง
หน้ากระถางทง
ทุ่งบ่
น่ากระถางทงอันนี้ได้ อันนั้นแล้วกระถางเหล้า
10,000นะเว้ย เมื่อเอาเฮ้ยก้อน
ได้เนี่ย
คนละนากระทางนากระทางแล้วคอยระบ่ฮู้เลยบ้านยังเป็นบ้านยัง
เจ๊โจ๊กเจ๊ช้อนเด้อพักก้อนพักก้อน
ลืมมาเดะฮะ สร้างบ่อย่างว่าบุญ
ฮะ
สร้างบ่อย่างว่าตั้ง ใช่
ตุ้ยมาพาเพลิน
นี่มาเช่ามามันเลยเด้อแล้วก็เรามาเฮาโต มันเอว
รอตัวท่านผู้ชมไหม
นี่อ่ะ ปีนี่มีแต่
เพิ่นเตรียมแบ่งปัน
เขาซ่องเบ้านะ
กล้วย
มาเตะนะกายไม่
เ
เออช่วง
ต้อง
ออ
ไหลเบิ่งช่วงเบิ่งนั่นแหละเบิ่งว่าเต้งช่วงไหล
กายหรอก เออ
เอ้า
ติดตามเจ้า
อันนั้นเป็นไม้ย่างนั่น
ไม่เขากินเขาเคี้ยวอะไร
โอ้
ไม่แกพูด
ย ไม่เก่นคูณเนาะโอ
เออ้
ยไม่เก่นคูณเนาะจะโคจนว่าทากไม่ดังป่ะ
ไม้แขวนี่แหละเบิ้งนู่นนี่ จนแขวจนดำแขวมาอ่าน
เอ อแม่กับนั่นบ่แม่กับเคี้ยวบ่
แขวดอกก็แต่น้อยๆแขวมาอ่า จนเท้าเดี๋ยวนี้บ่ยาเลย
อาชี มีแต่ผู้ชอันที่สืบทอดอันนี้ อีบิ๊กอีมิ
ยังเสียงปากอันนี้คือผู้ไทยเนาะเสียงปากผู้ไทยเลยเนาะ
อีนี้ ผู้ไทยกระเทิน
ผู้ไทยกระเทิน
เว้าเพลิกเขาบ่ได้เว้าธรรมดา
เออ ผู้ดีกระเทินเนาะ
แม่น
เออ
ก็ลงใช่ไหม
พอดีมูน
จักแน่จังมนมน
<laughs> พอดีมูนนะ
จักมนมนจักมนเลยแนวนี้
หมุนหมุนได้ทางเฮาแล้วที่เจ้าได้พังก็จักหมุนหมุนแล้ว
ม่วนอยู่ได้
แต่คอยไปฟังพระเจ้าเพิ่นมน คักทางสวรรค์เนาะ เว้านี่โอ้เพาะหู
เออ
เว้าบ่แพ้หูแพ้ห่าง
แม่นนะหาเฮาเว้าบ่เป็น
ไปหาอยู่หากินเนาะอีสานใกล้ๆก็มีเนาะอยู่สวนยาปลาบ่
เออ แม่น
ยาปลาเจ้าบ่
แม่น
โอ้ ปลูกยาปลาแล้วเนาะใหญ่หมดแล้วบ่
เออตัวขี้ก็มีแล้ว
โอ้ ได้เงินแล้วบัดนี้เนาะ
พอได้กินได้ใช้กันนั่นแหละ
ที่ยังไม่ได้เป็นปี ที่เป็นปี2 ปีก็ได้แล้ว
อ๋อ
นี่หาแต่ที่
เอ้ยแม่งอะไรเนี่ย
เพิ่น
เงินน้องสอง จากนี้ได้การได้เงินเอามาให้เตย
กำลังไปจิกปูนจิกสารท่านผู้ชมไป
เนาะว้าวใครจะไปได้เก็บจะบุญหน่อยจะบ่เก็บก็ยังเอา
จิกบุญจิกสารมา เกี่ยม เข้ากับบุญ
ได้ดอกกัน
เดือนเก้าเนาะ
ได้ ตัวประพันธ์ที่
จ้า
ประมาณนั้นท่านผู้ชม เพิ่นก็เก็บท่าน
กันเด้อจ้า
คุมท่านดัง
เจ้าเลยนี่
คุมท่านดัง
การดักไทย
คันมีคนมาซื้อก็ขายแล้วว่า
ไป
<laughs>
ตายแล้ว
แบบเนี้ยขายแน่
จะได้จะมาจะได้รถมันมาขึ้นเลย
โอ้
ยังอยู่บนรถจักรเขาเห็นเราอยาก
เอามาได้ใส่ไหมนี่ฮะเอามาแต่สวน
เมื่อมาแต่สวน
มันมาแต่สวนบ่ โอ้
จะหอแม่คุณเอาป่า
มาแต่ทางไหนเจ้า
มาแต่หัวภูนากาย
โอ้
ว่าได้ซื้อเพชรก็ลืมสิว่าพอใช่ไหมว่าลืม
<laughs>
คิดเห็น
จักมือนี่จึงควัดได้นี่
สอง
สองมือ
โดย
โอ้ยพอแล้วเลยเนาะ สำนี้กันเนาะใส่เวลาจากสองมือเนาะ ประมาณจักเป๋านี่เอา
เอาสองเป่าสามเป่าเนี่ย
สองสามเป๋าเนาะต่อสองสามมือเนาะ
คนที่นี้จ้ะ
โอ
เอาจน้เห่อไปเลย
ย
เนี่ยเหอะ
เอาไปยศเห่อจ้ะ
เนี่ย แต่ละคนมันมีเหอะมันมึง
<laughs> คือสิกว้างเนาะแต่เบิ่งบ้านสิเจ้าเนาะ
วางเถอะ
200
ป้าตัว200พุ่นน่ะ
ยาวมันก็ยาวไปเลยฮอดมานักทางน้อยเลย
เงาตามทางเลย
ป้า
กันในบ้านอีก
กว้างเนาะ
บ้านก็มี
เลาะตะเข็มทางเลยเนาะ
เลาะนี่แหละมันหมดดอนอยู่แล้วทางในบ้าน
ที่โจ๊กจะเบอร์เอาส่ง ที่
ไหนฝนสิตกลงฝนบ่ตกบ่จักฝนจะตกก่อน
อ๋อเนาะ หมดดอนอยู่ทางเนาะทางในแหละ แต่เก้าก็ดินให้ดินหน้าทั้งหมดแล้วนี่
ไปโซ่อะ
โอ้
อันมาใช้เฮ็ดลงไผ่ยะ
มันบ่มีดินอยู่แล้วกะ
บ่ได้ไปแล้วว่าคุณเห็นไฟขาวเด่นเขาได้เอา
ปุ๊ก ดินให้ดินหน้ากะ
โอ
มาแล้ว
ชักเปล่าๆในใช้ใช้
้ตะกี้เลยไปดินให้ดินนานบ่แถวนี้
เออดินให้ดินหน้าทั้งหมดแล้วนี่แถวนี้
เฮากินบ่ได้เฮายังบ่ไปอ่ะ
ก็ได้ใช้เพื่อเข้าเท่านั้น
แถวอ้อนี่นะ
โดยป้า
นี่มันเลอะแล้วบ้านนะเลอะบ้านแล้วกะอ้อใหญ่ไป
ยายเนาะ
พูดละฟุ
ลูกหลานเอาลูกเอาผัวเนาะบ่มีบ่อนปุกมีบ่อนตั้งเนาะทุกทำให้ทำนาเนาะ
แม่นเลย เออแม่นเลย
อืม
ใหญ่ไปแล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหมดแล้วแถวนี้โมเมนต์ เนี่ยอยู่พุ่นแล้ว นี่มันหลายแล
เดี๋ยวจะได้เมื่
้
อแรกกันจะเห็นแต่ควันไฟ
วขยายออก ขยายออกจนฮอด
เออมันแดดกานี่มันขึ้นแล้ว
สุดแล้วจนจะฮอดบ้าน <laughs> หน้าบ้า
คันมื้อนั้นมีปัดแล้วก็ไป้
โอ
ทางพีกาจนจะฮอดพุ่นแล้วพง
นำอยู่ ไปเบิ่งชื่อ
บ้าน หน้ากระถางเล่าเลยดิ ใหญ่ไปงั้นแหละ ตามทาง
ปิดบ้านใหญ่แล้วบัดนี้เนาะ โอ้คักหลายแล้วบัดนี้อุดมสมบูรณ์
เฮาเลยญาติแต่ขึ้นหัวพูนอากาศไปเทอเดชแต่ก็
เคยไปบ่
ไปมื้อนั้นนะไปหา เบิ่งวันที่ยังไป
ไปชูงใช่ปะจ๊ะ
ชูงก็บ่ชูงไปเลยมันโค้ง
แม่นแหละโค้งไปโค้งมาทางขึ้นหัวภูนากายได้
พอรถพัดไปน้ำ
มันโค้งไปโค้งมาเส้นทางนะ
เท่าอันนั้นเด้เท่าอันลูกชมอันนี้ เราขายข้าวเราอาหารขายข้าวได้อยู่หัวภูอะ ไปตำรวจลาวเลยไปบ้านดุมันละ บ้านหนองภูค่ำบ่
โอ้
เราก็จะกลับคืนแล้วก็ยาน
ไปไกลเนาะ
แม่น
ตั้งไปลิ้นบ่เจ้ากะ
อันไปภาคนี่แหละ ภาคทุกภาคเนี่ยไปหา
โอ
พอมุกนะ
้
ไปก็กิน เคยเธอไป
เจ้าบ่ซื้อไปเท่าไปสั่งเจ้าขอถามซื้อได้ไหม
แม่ชาวกลม
ผู้นั้นเด้
ใช่
ใช่
เอออันนี้เด้ไม่เท่า
หมอน ล่ำนี่ไม่เท่าล่ำมันนะ
เออ
เจ้าไม่เท่าเลย
งานไม่เท่าแจ้นะนะ คนผู้ว่าเป็นข้อมูลยักษ์อันนั้นนะ
<laughs> ได้ลูกไผ่ลูกเคยหมดแล้วเนาะ
อืม
เออ
ยังผู้นี้ก็ได้ยังชอบผู้นี้ก็ได้ไงนะคือว่านะ
เออ เจ้าเอาหมดเนาะเจ้ากะลูกไผ่ลูก ลูกสาวลูกชาย
เออ
ลูกเขยก็ได้ลูกไผ่ก็ได้
ผู้นี้ดิ
คนนี้ก็ได้แต่ลูกไผ่ทั้งหมดนั่นนี่
เนี่ยได้ลูกไผ่ทั้งหมดอันนี้คนมันไม่ลูกเคยผลเนี่ย
ยังได้ยังบ่หมด
กำไรเนาะ
ยังผู้เดียวยังผู้ละ
เอาคนมาตื้มดิ หักเสียเนาะกำไรเนาะ
อืม
<laughs> เอ้ามีลูกชายกะ ได้ลูกไผ่มาเฮาก็เสียเงินนั่นเลยไปแต่งเอาหักกำไร
บ่ได้เรื่องเจนี่
<laughs>
เสียชิบเว้าเลยแล้ว
เจต้อนเจเลยจะลูกชายค่ะ
นะ ใช่นะ
หักกำไร
กำไรใช่เนาะ มีกำไรเลย
เป็นเรื่องเขาให้เขาหน้างามอยู่บ่แม่
งามงามอยู่พออยู่พอกินอยู่ เขาให้เขาหน้าพอได้กิน
งามอยู่บ่ปีนี้
งามอยู่หาได้น้ำแห้งมาละได้เดี๋ยวนี้ได้
ตกมา
<laughs> เดี๋ยวฝนบ่ตกอะย่าแหละบ่ได้กินเลยหากะโชย
บัดใช้ เข้างานไปกันเนาะปี
หากะโชย
บางบ้านบัดน้ำท่วมถ้าพี่ก็ท่วมอยู่บ่มีบ่จุท่วม
โทมมันบ่ได้โทมเหิง
อมเดี๋ยวชมกะ ชมผู้เดียวมันก็ลงคือเกินน้ำใหญ่ฮะ น้ำใหญ่จะยันอะไรยันสองจับคือ
เออ
ปิดนิดเลย
บางบ้านก็ท่วม หน่อยนึงบางบ้านก็ท่วมหลาย
อันนี้ก็
ผู้หงผู้ไหวเนี่ย
โทมอยู่ดอกมันบ่ได้โทมเหิง
อ๋อ
โทมดำคืน
เอาขอบใจหลายนะแม่เด้อ เข้าเลาะในบ้านก็วันนี้
เขาเลาะมัน
ไป
<laughs> โดย
นำทางของเขา
ไปท่านผู้ชมตอนนี้จะพาท่านผู้ชมเข้าไปในบ้าน
มาได้นวลแน่
เข้าไปในบ้าน บ้านนากระทางท่านผู้ชม เข้าไปบ้านนากระทางเบิ่งก่อน บ้านนากระทางก็ขึ้นกับเมืองไสบัวทอง เบิ่งสาวบ้านเพิ่นเฮ็ดหยังเด้ไปให้ไปนาหมดละบ่ โอ้เส้นทางเข้าบ้านเพิ่นก็จะหอมๆเนาะท่านผู้ชมเนาะเส้นทาง สบายดี เกียบไปใส่เด้นี่ ไปให้ไปนาบ่ ไปสูตรเนาะ ไปให้ไปนา หาโง่ เลี้ยงโง่ได้เนาะยามนี้
เลี้ยงโง่
เออ โอ้ ขายน้ำเนาะ มีแต่ตุกน้ำ
ไปร้านขายนะ
โอ้ย ไปเลาะลิ้นท่องเที่ยว
โอ้ ไปจับเนาะ
อ้าว ยังไกลอยู่บ่นี่ โค้งไปนี่ ยังไกลอยู่บ่
โค้งอ้อมวัดอ้อมพุ่นเลย พันเวท
อ๋อ อ่ะ ขอบใจละลาย ไปท่านผู้ชม ตอนนี้มุ่งหน้าเข้าไปในบ้านท่านผู้ชม ว่าจะมีหยังแน่เป็นน่าสนใจ โอ้ เข้ามาอยู่ในนี่ก็เฮือนกะจะที่ๆ เด้อท่านผู้ชมเอ้ย เฮือนจะที่ๆ ที่ๆ เฮือนอยู่หนองห้าง เข้ามาในนี่ที่ล่ะท่านผู้ชม เฮือนจะที่ๆ